สวัสดีครับ วันนี้จะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ กับการใช้หูฟัง True Wireless นะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงที่ผมเพิ่งจะได้รับทราบมาจาก จะพูดยังไงดีเอ่ย เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาให้ผมแก้นะครับ ซึ่งอาการตัวเนี้ย มันชาร์จไม่เข้า นะครับ ไม่สามารถรีเซ็ตหูฟังอะไรได้เลยนะหยิบออกมาให้ดูนะครับ เห็นไหม ไม่มีไฟแม้แต่นิดเดียวนะครับ ปกติเปิดปุ๊บเนี่ยไฟสถานะจะต้องขึ้นนะครับ อันนี้เสียบแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แสดงว่า เกิดจากอาการช็อตนะครับ ซึ่งเคยเตือนไว้หลายแล้วว่าหลายครั้งแล้วว่า ไม่ควรชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืน นะครับ เพราะว่าหูฟัง True Wireless พวกเนี้ย แบตเตอรี่เขาน้อยมาก น้อยจริงๆ ไม่สมควรชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับพูดง่ายๆคือจะใช้อะไรก็ระมัดระวัง ใช้พอหมดแล้วค่อยชาร์จ ชาร์จเสร็จแล้วค่อยเอาไปใช้ ใช้เสร็จแล้วเนี่ย พอรู้สึกว่าใกล้จะหมดก็ชาร์จ พอเราจะนอนก็ถอดออก แค่นั้นเอง คงไม่ตายหรอกนะครับ ถ้าสมมุติว่า แบตเตอรี่มันหมดกลางคันแล้วตื่นมาชาร์จอีกทีหนึ่ง ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ